สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมหวานเย็นค่ะ เป็นอินทนิลอัญชันนะคะ กินกับน้ำเชื่อมขนุนเพิ่มความหอมค่ะ ไม่ยากนะคะ อร่อยด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยวิจะเริ่มจากการทำน้ำเชื่อมนะคะ ให้เราตั้งหม้อ ใส่น้ำเปล่าลงไป 600 กรัม น้ำตาลทราย 300 กรัม จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟกลาง ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะ ให้น้ำตาลละลายและน้ำเดือด ไม่ต้องคนก็ได้ค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว และน้ำเชื่อมเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ นำเทพักไว้นะคะ แล้วก็รอให้เย็นตัวลง เดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงสนิทแล้วเนี่ยให้เรามาโรยขนุนลงไปนะคะ ใช้เนื้อขนุนชั่งเอาแต่เนื้อค่ะ 150 กรัม ช่วงเวลานี้ให้เราไปทำในส่วนของแป้งอินทนิลได้เลยค่ะ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำดอกอัญชันลงไป 500 กรัม ทำสีเข้มประมาณนี้นะคะ น้ำตาลทราย 50 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 100 กรัม สำหรับแป้งมันสำปะหลังวีเลือกใช้แป้งคุณภาพดีจากตาปลาไทย 5 ดาว เป็นแป้งที่หาซื้อได้ง่ายนะคะ มีขายทุกห้างสรรพสินค้าค่ะ แมคโคร บิ๊กซี โลตัสนะคะ ร้านโชห่วยใกล้บ้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ร้านถูกดี CJ ค่ะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ ทีนี้ก็ให้เราจุดไฟขึ้นมาได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อน กวนไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือ ผ่านไปประมาณ 3 นาทีแป้งก็จับตัวแบบนี้แล้วนะคะ กวนต่อไปค่ะ อย่าหยุดมือ พอแป้งของเราสุกใสขึ้นมาแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะเนี่ยนะคะ สังเกตดูเนื้อเขาจะใสเลยค่ะ ก็แสดงว่าสุกแล้วใช้ได้แล้ว ปิดแก๊สได้เลย ใช้เวลาแค่ประมาณ 4 นาทีเองนะคะ บนกระทะ เราก็จะตักแป้งใส่ถุงบีบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดปลายถุงค่ะ บีบลงมาในน้ำเชื่อมขนุนที่เตรียมไว้นะคะ พอได้ลูกที่พอใจแล้วก็ตัดค่ะ กรรไกรเนี่ยล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็คอยจุ่มน้ำเชื่อมได้ค่ะ แป้งจะได้ไม่ติดกรรไกร เวลาตัดเนี่ยก็ระวังอย่าไปตัดเอาถุงนะคะ สายตาต้องดีด้วยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดแป้งเลย ตัดแป้งใส่ลงไปหมดแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เวลาเราตักรับประทานก็ตักแบบนี้เลย เส้นไหนเขาจะติดกันบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาจะลื่นนะคะ แยกออกจากกันง่าย เหตุที่วิเอาขนุนมาแช่ในน้ำเชื่อมเนี่ย ก็เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเชื่อมเขาจะได้รัดตัวขนุนให้มีความกรอบอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาทำในส่วนของกะทิกันได้ละค่ะ ใช้หัวกะทิ 500 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา จุดไฟค่ะ ใช้ไฟกลาง คนให้เกลือละลายแล้วรอให้กะทิเดือดก็ใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้ว ปิดแก๊ส แล้วเดี๋ยวรอให้เย็นตัวลงก็รับประทานได้ละค่ะ ตักตัวอินทนิลในน้ำเชื่อมขนุนก่อน เห็นไหมคะ ตัวอินทนิลเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเลยนะ เดี๋ยวเขาจะหลุดล่อนออกจากกันง่ายๆเลยค่ะ ต่อไปตักน้ำแข็งนะคะ แล้วสุดท้ายเลยเนี่ย กะทิค่ะ นี่หนึ่งกระบวย พร้อมรับประทานแล้วนะคะ เสิร์ฟเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย อินทนิลเขาก็จะหลุดออกมาเป็นตัวใครตัวมันอย่างที่บอกนะคะ ละมุนอร่อยมากๆเลยค่ะ โอ้โห ชื่นใจจริงๆเลยค่ะ อินทนิลในน้ำเชื่อมขนุน วันนี้เวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ